สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมิ้นนะคะมีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะวันนี้มิ้นเตรียมมาก็จะเป็นงานเสื้อทรงตรงนะคะพี่ๆใครที่อยากจะรับสินค้ารุ่นนี้สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 0804696461 หรือว่าท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ใช้เบอร์นี้ add ไลน์หรือ ID ไลน์นะคะก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถ add ไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้เลยตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยแต่ใครที่มีไลน์เนาะสามารถส่งข้อความไลน์สั่งซื้อสินค้าไว้ได้ค่ะวันถัดไปจะมาตอบนะคะแจ้งยอดแล้วก็เก็บสินค้าไว้ให้แต่ถ้าใครที่อยากจะสอบถามก็ส่งข้อความทิ้งไว้ได้เลยนะคะวันถัดไปก็จะมาตอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยงใครกดติดตามไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะจะมีโลโก้เด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยเป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลยก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามได้เลยค่ะจะได้แบบว่ามีแบบแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้แบบเห็นสินค้าราคาเซลล์ก่อนใครเลยวันนี้เตรียมมาเป็นงานเสื้อทรงตรงนะคะขออนุญาตแจ้งไซส์เสื้อให้ก่อนเลยว่าเสื้อทรงตรงที่ร้านทำแบบหน้าผ้าแบบไหนนะคะอก34อกเสื้อคือ36นะคะอก36อกเสื้อ38อก38อกเสื้อ40อก40อกเสื้อ42อก42อกเสื้อ44อก44อกเสื้อก็จะอยู่ที่46ค่ะแล้วก็อก46อกเสื้อคือ48ตัวเสื้อเผื่อให้แล้ว2นิ้วในตัวนะคะพี่ๆแนะนำว่ารับตามอกจริงได้เลยหรือว่าถ้าส่วนตัวชอบใส่หลวมกว่านี้อยากจะรับเพิ่มไซส์อีกไซส์หนึ่งได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อไป2ไซส์3ไซส์ไม่แนะนำเลยเพราะว่าใหญ่ไปนะคะพี่ๆเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวจะเริ่มเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็รอบเอวนะอกกับเอวจะเท่ากันนะคะงานเสื้อทรงตรงนะคะเดี๋ยวจะเริ่มเลยค่ะมาที่ตัวแรกกันก่อนเลยขอเป็นตัวที่แม่ค้าใส่นี่ค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือนะคะจะเรียกว่างานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับกับจกไหมนี่ค่ะตัวลายมัดหมี่ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะพี่ๆลายมัดหมี่อันนี้ก็จะเป็นลายจกไหมนะคะตัวนี้ใช้แบบตัวเส้นไหมนะคะพี่ๆในการทอไปด้วยนะคะทอที่เป็นงานฝ้ายแล้วก็คั่นด้วย ตัวจกไหมตัวนี้มาก็คือในระหว่างที่ทอเราก็จะต้องแบบว่าใช้ด้ายของไหมนะคะร้อยไปด้วยนะคะให้เป็นแบบลายของจกไหมแบบนี้นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้งานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับกับจกไหมเป็นงานทอมือค่ะพี่ๆค่ะเนื้อผ้านะไม่หนาและไม่บางจนเกินไปนะคะผ้าจะไม่ได้ผิวมาก ผ้าจะไม่ได้ผิวมากนะคะไม่เหมือน25ตะกอตัวนั้นคือจะผิวเลยแล้วก็เนื้อผ้านะคะก็จะไม่หนาไม่บางจนเกินไปใส่สบายเหมือนกันรุ่นนี้ระบายเหงื่อระบายความร้อนได้ดีมากๆรหัสคือ31พอพาน31พอพานจะมี36 38 40 42แล้วก็44ราคาตัวละ790 บาทนะคะเป็นทรงคอจีนกระดุมป้ายนะคะแล้วก็แขนสั้นไหลเรียบใส่ประมาณมิ้นเลยค่ะถ้าตัวนี้คือจะมีเสริมไหล่ให้ไม่ชอบเอาออกได้เลยนะคะไม่ชอบเสริมไหล่เอาออกได้ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่าชอบแบบมีเสริมไหล่อยู่แล้วก็ทางร้านมีไปให้นะคะรุ่นนี้แจ้งนิดนึงว่า ลายทอนะคะของทุกตัวเหมือนกันทุกตัวลายทอเหมือนกันทุกตัวแต่ที่ไม่เหมือนกันคือการวางลายการวางลายของแต่ละไซส์จะไม่เหมือนกันเป๊ะอย่างที่มิ้นใส่38ก็จะได้ลายแบบนี้เห็นไหมคะจะได้ตรงนี้สีฟ้าครามจะเป็นสีครามแล้วก็จกไหม นะคะแบบนี้แต่ตัวเนี้ย36 36ก็จะได้วางลายแบบนี้คือแต่ละตัวเนี่ยการวางลายไม่เหมือนกันแจ้งก่อนเลยนะล่วงหน้าใครอยากจะดูว่าพี่ๆได้ตัวไหนแจ้งมิ้นเลยนะคะขอดูรูปภาพได้ที่พี่จะได้ตัวไหนไปขอดูรูปหน่อยแจ้งเลยนะคะคือเขาวางลายไม่เหมือนกันเพราะว่าไซส์ต่างกันก็ใช้ผ้าขนาดต่างกันแล้วเวลาการวางลายออกมาลายก็เลยจะไม่เหมือนกันนะคะแค่การวางลายไม่เหมือนกันเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเหมือน38ตัวนี้36ตัวนี้นะคะแต่ว่าทั้งตัวลายมัดหมี่เหมือนกันทุกตัวนะคะ31พอพาน36 38 40 42แล้วก็44ราคาตัวละ790นะคะตัวเสื้อเผื่อให้แล้วนะรับตามอกจริงได้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อค่ะตัวนี้รหัสสพ3สเสือพอพัน3นะคะตัวนี้จะเป็น25ตะกอทอลายในตัวจะเป็นลายโคชกิจค่ะพี่ๆเป็นน้ำตาลเทาค่ะสีนี้ก็สวยทรงเหมือนที่มิ้นใส่เลยน้ำตาลเทาค่ะสพ3ก็จะมี38 40 42 44 38 40 42แล้วก็44นะคะตัวนี้ราคา550 บาทเท่านั้นราคา550เนื้อผ้าตัวนี้จะนิ่มผิวทิ้งตัวซับกาวเรียบร้อยเหมือนกันนะคะพี่ๆผ้าผิวมาก25ตะกอ รหัสสพ3มี38 40 42 44ให้ราคา550ที่ร้านมีทั้งแบบโอนและปลายทางโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50นะคะตัวนี้รหัสค่ะ7พอพาน7พอพานเนี่ยก็จะเป็นคอจีนกระดุมด้านหน้าเป็นงานกระดุมปั๊มนะคะแล้วก็มีแต่งโบน่ารักมากแขนจะเป็นแขนสั้นไหลเรียบเหมือนกัน7พอพานค่ะ7พอพานก็จะมี36 38 40 42และ44 36 38 40 42 และ 44 ตัวนี้ 550 บาท ลายในตัวตัวนี้จะเป็นลายขิดค่ะ แล้วก็เครือยำด้วย เส้นยืนสีแดงนะ นี่ค่ะ ลายมัดหมี่จะเป็นออกโทนเหลืองทอง แต่ว่าตัวเนื้อผ้าทั้งตัวเนี่ยจะทอเครือยำจะใช้มีโทน จะมีโทนแบบว่าโทนม่วง โทนส้ม โทนแดง โทนเหลืองแบบนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าใช้ได้หลายสีในการทอนี่เลยนะคะ ถ้าชอบตัวนี้รับเลยค่ะ ชอบตัวนี้รับเลย 7 พอพานมี 36 38 40 42 44 7 พอพาน 550 บาทนะคะ ต่อไป 11 พอพานจะเป็นงานคอปกบัวกระดุมตุ้งติ้ง แขนสั้นไหลเรียบ นี่เลย 11 พอพาน 38 40 42 44 38 40 42 44 ตัวนี้ 550 รหัส 11 พอพานจะเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่อัดซับกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาวออฟไวท์ 11 พอพาน 38 40 42 44 550 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงแบบในหุ่นใส่เลยค่ะ ก็จะเป็นคอจีน กระดุมตุ้งติ้ง แขนสั้นไหลเรียบ ตัวนี้จะได้มาเป็นงานผ้าฝ้ายชินไมนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายชินไมค่ะ 14 พอพาน นี่เลย 14 พอพานมี 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ 38 40 42 44 และ 46 ตัวนี้ 550 รหัส 14 พอพานนะคะ งานเสื้อทรงตรงที่มินยกวันนี้คือด้านข้างเขาจะผ่าข้างให้ทุกตัวเลยนะ ใส่ง่ายใส่สบายแน่นอนเป็นงานกระดุมหน้าด้วย ตัวนี้รหัส 24 พอพานค่ะ สีชมพูกะปิ 24 พอพาน ชมพูกะปินะคะ 36 40 42 36 40 42 ตัวนี้ 550 บาท เป็นผ้าฝ้ายชินใหม่ สวยค่ะ รุ่นนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่4สีเลยนะคะ ต่อไป 34 พอพานคือสีในหุ่นเขียวมิ้น เขียวมิ้นก็เป็นอีกสีหนึ่งเลยนะที่ใส่ขับผิวมากนะคะ เขียวมิ้นค่ะ รหัส 34 พอพาน 34 พอพานจะมี 38 40 42 44 ตัวนี้ 550 ค่ะ 34 พอพานนะคะ สีเขียวมิ้น มีไซส์ 38 40 42 44 ราคา 550 บาทค่ะ และ 35 พอพานจะเป็นสีชมพูค่ะ 35 พอพานจะเป็นสีชมพูนะคะ 38 40 42 และ 46 ค่ะ 38 40 42 และ 46 ค่ะ ตัวนี้รหัส 35 พอพาน ราคา 550 ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายชินไหม รุ่นในหุ่นนะจะมี4สีเป็นชินไหมหมดเลย ต่อไปตัวนี้สีฟ้า 79 พอพานค่ะเป็นคอจีนกระดุมเป็นแบบกระดุมปั๊ม1เม็ดตัวนี้ปลดกระดุมสวมหัวได้เลยเจาะหยดน้ำแขนสั้นไหลเรียบเป็นงานเยื่อไผ่รหัสพอพาน79 34กับ38พอพาน79 34กับ38ตัวนี้490ค่ะ490นะคะพอพาน79ต่อไปตัวนี้เป็นงานเสื้อทรงตรงเหมือนกันแต่ว่าดีไซน์เกล็ดด้านหน้าเขาจะทำให้เหมือนกับงานเข้ารูปนะคะแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเกล็ดตรงไม่ได้มีโค้งนะ ไม่ได้มีโค้งนะคะเป็นงานเกล็ดตรงนะคะตัวนี้นี่เลยไซส์40รหัสพอพาน80 550คอจีนกระดุมหน้าเป็นสะพานดุมแขนกระบอก นี้เลยจีบไหล่ รหัสคือพอพาน80อก40ราคา550เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับนะคะสามารถจดรหัสแล้วก็ติดต่อได้เลยแถมกางเกงมีนิดนึงนะเป็นงานกางเกงขาคุณนายนะคะ EN17 ค่ะพี่ๆสีดำล้วนเลยเป็นงานราชวัตรผ้าผิวๆนิ่มๆใครที่อยากจะลองรับงานกางเกงรุ่นนี้ไปใส่ลองได้เลยค่ะเพราะว่าได้ราคาดีมากแล้วก็เนื้อผ้าดีด้วยนะคะแม่ค้าบอกเลยว่าเนื้อผ้าดีมากๆผ้าจะมีความผิวนิ่มและทิ้งตัวใส่สบายมากๆเลยแล้วสีดำจับแมทง่ายนะคะใส่กับเสื้อได้ทุกเฉดสีเลยตัวนี้รหัส EN17 ก็จะมี L 28 30 32 34 36 ตอนนี้ยังมีครบไซส์นะคะยาวอยู่ที่ 36 37 นิ้วเป็นขาคุณนายประมาณมิ้นใส่แม่ค้าใส่ขาคุณนายนะคะรหัส EN17 นะคะตัวนี้ เนื้อผ้า มีลายในตัวเป็นราชวัตร EN17 นะคะรับได้เลยผ้าคือผิวมาก นี่เลย28ถึง36เลยราคาตัวละ790 บาทค่ะ790เท่านั้นนะคะแล้วก็กางเกงในหุ่น กางเกงในหุ่นจะเป็นขาตรงค่ะตัวนี้ BN19 รหัส BN19 ตัวนี้690นะคะเป็นงานขาตรงมีรอบเอว30 32 34 36ค่ะ30 32 34 36 BN19 ราคา690 บาทถ้าไหนสนใจอยากจะรับโทนสีเทาก็จับแมทง่ายเหมือนกันสีเทาเนี่ยจะเป็นเทาสว่าง BN19 เป็นงานขาตรงถ้าไหนสนใจอยากจะรับจดรหัสแล้วก็ติดต่อได้เลยเบอร์ด้านบน ID Line ด้านบนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีโลโก้เด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้ฝากกดติดตามได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้มิ้นคอมเมนต์ได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ